สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ WatcH Here at eleven on the Watch วันนี้ขอเสนอเรือนที่ ยี่สิบแปด นั่นก็คือนาฬิกาแบรนด์ Seiko Presage Automatic Style หกสิบ นะครับ ซึ่งเรือนเรือนนี้นะครับ ที่จะนำเสนอเนี่ย เป็นเรือนที่สามารถใส่กับเสื้อผ้าได้หลากหลายรูปแบบ หลากหลายแนว หลากหลายสไตล์ และตัวเรือนนะฮะ สามารถเข้ากับสายนาฬิกาเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบเช่นเดียวกันครับ มาดูในส่วนที่หนึ่งครับ ส่วนที่เคสนะครับ เคสนะครับให้ให้มานะครับ ก็จะเป็น stainless steel คุณภาพดีเลยครับ ดูแบบว่าพรีเมียมเลยครับ สำหรับคนที่รู้ๆกันอยู่ครับ Seiko Presage นะครับ ก็จะเป็นตัวที่อัพมาจาก Seiko Five Sport นะครับ ตรงตัวเคสตัวเรือนเนี่ยฮะ มีทั้งขัดด้านและขัดเงาฮะ ส่วนมากจะเป็นขัดเงานะครับ มันจะไปด้านๆตรงตรงตัวขานาฬิกา โดยที่เขาให้มาฮะ ตรงวัสดุตัวเคสนะครับ ลักษณะคล้ายๆเป็นแบบทรงเดรสเลยนะครับ ถ้าเกิดเราถอดสายสแตนเลสออกมาเป็นสายหนัง ส่วนที่สองครับ ขอบนาฬิกาหรือว่า bezel นะครับ ขอบนาฬิกาหรือ bezel นะฮะ ก็จะเป็นส่วนที่ด้านบนนะฮะ ต่อจากเจ้าตัวเคสตัวสแตนเลสนะครับ เป็นตัว bezel เป็นการขอบฟิล์มนะครับ ที่ทำออกมานะฮะ เป็นลักษณะไม่สามารถหมุนขอบได้ครับ ไม่ว่าจะไปทางซ้ายหรือทางขวาครับ เขาทำออกมาเป็นตัวแบบเชื่อมกับตัวสแตนเลสแล้วครับ ตัวเรือน แล้วก็ตรงขอบฟิล์มครับ ก็จะเป็นสีดำครับ ที่จะเป็นสีดำแบบว่าออกแนวด้านๆครับ แล้วก็ตัวเลขแล้วก็ตัวขีดก็จะเป็นสีออกเหลืองๆทองๆออกแบบสีแบบเปลือกไข่ครับผม ส่วนที่สามครับ กระจกนาฬิกาหรือว่าคริสตัลนะครับ คริสตัลที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็น hardlex คริสตัลนะครับ ที่มีความแข็งแรงและทนทาน แล้วก็กระจกนะครับ ก็จะเป็นกระจกทรงโดมครับ ที่มีความโค้งแล้วก็ smooth สวยงามเลยทีเดียวครับ เมื่อโค้งเข้าทั้งรูปทรงกลมนะครับ รอบๆตัวเรือนนาฬิกา ดูลงตัวเป็นอย่างดีนะฮะ และก็สวยงามดูแบบคลาสสิก modern style นะฮะ นาฬิกาทรงนี้นะ สามารถใส่ได้ทุกยุคทุกสมัยจริงๆเลยครับ น่าเก็บสะสมเป็นอย่างมากครับ มาดูในส่วนที่สี่ครับ หน้าปัดหรือว่า dial นะครับ หน้าปัดหรือ dial นะครับ เขาให้มาเป็นสีขาวนวลเลยครับ ผสมกับตรงขอบขอบนะฮะ ที่เป็นแบบว่าวงกลมนะฮะ รอบๆตรง hour marker ครับ ก็จะเป็นออกแบบสี เทาๆนะครับ ที่ขาวเทาแล้วก็ทองนะครับ ตรงตัว hour marker เนี่ยฮะ แล้วก็ตรงกลางก็จะประทับตาแบรนด์ไซโก้แล้วก็ด้านล่างตรงกลาง บนเลขหกก็จะเขียนว่า Presage Automatic ครับ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นช่องบอกวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ครับ ในส่วนที่ ห้า ครับ เข็มนาฬิกาหรือว่า hands นะครับ เข็มนาฬิกาหรือว่า hands นะครับ เขาให้มาในรูปแบบสีทองฮะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นที่แสดงแสงยานุภาพ ไม่ใช่ฮะ แสงพรายน้ำเป็นสีเขียวนะครับ ที่มีความสว่างจ้าเมื่อเข้ามาในที่มืดครับ ก็จะเห็นการเรืองแสงของแสงพรายน้ำครับ ตรงเข็มสั้นนะฮะ ก็จะให้มาในรูปแบบคล้ายๆดาบนะครับ แล้วก็เข็มยาวก็เช่นกันครับ ส่วนเข็มวินาทีก็จะเป็นสีทองครับ ที่เข้าคู่สีกับสีขาวเป็นอย่างมากเลยครับ ส่วนที่ หก หลักชั่วโมงหรือว่า hour marker นะครับ หลักชั่วโมงหรือว่า hour marker ฮะ เขาให้มาเป็นสีทองครับ แล้วก็ปกติเนี่ยจะเป็นตัวเลข หนึ่ง ถึงเลข สิบสอง ใช่ไหมฮะ แต่นี่เป็นตัวขีดครับ แต่ยกเว้นตรงช่องเลข สาม ครับ ที่เขาจะมาวางไว้แทนฮะ เป็นบอกวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ครับ คู่สีขาวกับสีทองเนี่ยโหลงตัวเป็นอย่างมาก แล้วก็มาตัดกับตัวเบเซลนะฮะ และนี่ก็คือการแสดงพรายน้ำฮะ ของเจ้าตัวเรือนตัวนี้ฮะ มีทั้งตรงเข็มแล้วก็ตรงจุดตรงกลางที่แบบแสดงแทนวันช่วงเวลานะครับ ตั้งแต่เลข หนึ่ง ถึงเลข สิบสอง ครับผม สว่างดีฮะในที่มืด ในส่วนที่ เจ็ด ครับ ขานาฬิกาหรือว่า legs นะครับ ขานาฬิกาหรือว่า legs เนี่ยก็จะเป็นขาที่ยื่นออกมาจากตัวเรือนตัวเคสนะครับ ก็เป็น legs ที่ปกติเหมือนนาฬิกาทั่วไปนะฮะ มีความบางนะฮะ แล้วก็โค้งลงเข้ากับตัวข้อมือเป็นอย่างดีฮะ เมื่อสวมใส่ครับ ไม่มีดีไซน์อะไรแปลกหรือว่าแหวกไปจากนาฬิกาทั่วไปครับผม ในส่วนที่ แปด เม็ดมะยมหรือว่า crown นะครับ ก็จะปั๊มตาประทับสกรีนโลโก้ของ Seiko นะฮะ เป็นรูปตัว S ครับ สามารถดึงออกมาเพื่อ หนึ่ง ครั้งนะฮะ เพื่อปรับวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็ดึงอีก หนึ่ง ครั้ง เพื่อปรับเวลานะฮะ ปรับชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่เลขก็ทั่วไปฮะ หมุนเข็มสั้นเข็มยาว แต่เข็มวินาทีไม่สามารถหมุนได้ครับผม แล้วก็ดันกลับเข้าไป กึกกึกสองครั้งฮะ แล้วก็หมุนขึ้นเพื่อไขลานปกติกับนาฬิกา automatic นะฮะ มาดูในส่วนที่ เก้า ครับ กลไกหรือว่า movement นะฮะ movement ที่เขาให้มานะฮะ ก็จะเป็น automatic นะฮะ แล้วก็ให้มา ยี่สิบสาม Jewels Made in Japan ตรงกลางก็จะปั๊มฝาหลังฮะ ตรงกลางก็ Seiko ครับ Water Resistant ห้า บาร์ครับ แล้วก็บ่งบอกตัวเลขของตัวเครื่องนะฮะ แล้วก็จะบอก สี่ อาร์ สามสิบห้า นะครับ ก็จะเป็นตัวเครื่องของ Seiko นะฮะ สวยงามแล้วก็ดูดีฮะ เป็นตัวจานสีทองตัดกับเงินข้างในนะครับ ดูหันหน้ามาเจอข้างหลังเนี่ย อยากเอาข้างหลังไปข้างหน้าครับ ดูส่วนที่สิบครับ strap หรือว่าสายนาฬิกานะฮะ สายนาฬิกาที่เขาให้มานะฮะ ปกติก็จะเป็นสายสแตนเลสตั้งแต่โรงงานที่เขาผลิตมาครับ แต่ผมเป็นคนที่ไม่ชอบใส่สายสแตนเลสฮะ นานๆที่จะใส่นะครับ แต่ก็ถ้าเกิดเป็นสายถักแบบว่าย้อนยุคเนี่ย ผมก็ชอบนะครับ แต่สายที่เขาให้มาก็เป็นสายสแตนเลสทั่วไปครับ ก็ของแบรนด์พิศาจที่มีคุณภาพก็ประมาณ B ค่อนข้างไปทาง C ครับ ผมก็เลยเปลี่ยนสายหนังสีขาวมา แต่เจ้ารุ่นเนี่ยสามารถเปลี่ยนสายเนี่ยได้หลากหลายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสายหนัง สายหนังแบบแนวแต่ละแนว แนววินเทจ แนวหนังจระเข้ สายผ้า สายโอ้โห หลากหลายมากครับ เพราะโดยเฉพาะเนี่ยฮะ หน้าปัดสีขาวเนี่ยสามารถเข้าได้กับหลากหลายนาฬิกามากเลยครับผม และยิ่งถ้าเกิดเปลี่ยนทั้งสายแล้วก็เปลี่ยน buckle เป็นสีทองอีก ก็จะดูลงตัวเป็นอย่างดีเลยครับผม ส่วนที่สิบเอ็ด บทสรุปของเจ้าตัวเรือนตัวนี้ครับ เจ้าตัวเรือนตัวนี้ฮะ เป็นอีกหนึ่งนาฬิกาที่ถือว่าเป็นเรือนโปรดของผมฮะ เพราะว่าหน้าปัดสีขาวตัดกับสีทองเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนสายหนังได้หลากหลายรูปแบบมากครับ อย่างที่ผมบอกไปขั้นต้นก็คือสายหนังจระเข้ไม่ว่าจะเป็นสายหนังสีขาวสีดำหรือว่าสีน้ำตาลหรือว่าสายหนังแบบสีเรียบๆก็สามารถใส่ได้ และยังไปยังสายหนังวินเทจได้อย่างหลากรุ่นหลากหลายหลากแบบหลากหลายสไตล์หลากหลายสีมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียวตัดทอง สีแดงตัดทอง สีดำตัดทอง หรือว่าสีดำตัดเงินก็ยังได้ฮะ หรือว่าสีเทาตัดเงินตัดทอง แล้วก็ไปยังสายผ้าแนวแบบนาโต้หรือแนวแบบว่าผ้าล่มอะไรได้เยอะแยะมากมายครับสำหรับนาฬิกา Seiko Presage Style หกสิบ นะครับ ของเรือนนี้ขอฝากไว้ด้วยครับ กับรายการ WatcH Here Aspect on the Watch เรือนหน้าเรือนที่ ยี่สิบเก้า จะเป็นแบรนด์อะไรรุ่นอะไรยี่ห้ออะไร ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ